สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคลิปเสียงทนายเดชาสสเต้ลั่นจะหยุดได้ยังถ้าเป็นคนอื่นส่งคนไปกระทืบแล้วทนายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายคุณแม่พนิดาออกมาแสดงความคิดเห็นเตือนคุณแม่ว่าการจะไปฟ้องคดีอาญาคนบนเรือว่าฆาตกรรมตายบนบกต้องมีหลักฐานมีคลิปภาพชัดเจนหรือต้องมีประจักษ์พยานคนเห็นเหตุการณ์หรือมีอาวุธคดีนี้เชื่อว่าไม่มีถ้าไปฟ้องถึงที่สุดอีกฝ่ายแจ้งความกลับฟ้องคุณแม่กลับข้อหาแจ้งความเท็จห่วงคุณแม่จะโดนคนเดียวด้วยนอกจากนี้บอกอีกไม่เกินสิบวันคณะสามชาโหนกระแสแตงโมจะแตกฮือคณะตลกจะเก็บฉากคณะแตกเพราะไม่มีหลักฐานการฆาตกรรมตอนนี้ถึงทางตันแล้วเป็นมวยล้มต้มคนดูงานนี้มีการเปิดคลิประหว่างสสเต้โทรหาทนายเดชามีการพูดถึงเรื่องถ้าเป็นคนอื่นส่งคนไปกระทืบแล้วสามสิบพฤษภาคมหกห้าจะไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีมาตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามกรณีถูกนายมงคลกิจข่มขู่จะกระทืบหากไม่หยุดวิจารณ์คดีแตงโมโดยบทสนทนามีดังนี้สสเต้ถามว่าขู่อะไรแม่ทนายเดชาพูดว่าเรื่องอะไรอะสสเต้พูดต่อว่าเรื่องไปขู่ว่าดำเนินคดีอาญาจะโดนฟ้องกลับนนนี่นั่นอะทนายเดชาพูดว่าเออสสเต้พูดว่าอย่าไปขู่ทนายเดชาพูดว่าเออสสเต้พูดต่อว่าคือถ้าพี่เดชาเงียบได้จะดีมากอย่าให้ผมต้องลงมือกับพี่นะทนายเดชาพูดว่าอืมสสเต้พูดต่อว่าเวลาผมลงมือกับพี่ไม่ได้กฎหมายอย่างเดียวนะพูดตรงๆทนายเดชาพูดว่าครับสสเต้พูดต่อว่าพี่เข้าใจคำว่านักการเมืองไหมทนายเดชาตอบว่าเข้าใจเข้าใจสสเต้พูดต่อว่าถ้าพี่เดหยุดผมจะไม่ทำอะไรพี่แต่ถ้าพี่เดไม่หยุดผมจะไม่ถือว่าพี่เดเป็นเพื่อนแล้วทนายเดชาบอกว่าเข้าใจเข้าใจสสเต้ถามว่าพี่เดว่าไงทนายเดชาตอบว่าผมก็พูดไปตามหลักกฎหมายพูดไม่ได้เลยเหรอหรือยังไงสสเต้ตอบว่าก็อย่าไปข่มขู่ก็บอกให้กำลังใจก็แค่นั้นแหละคณะตลกพี่เดชาพูดไม่ได้ทนายเดชาพูดว่าอืมสสเต้พูดต่อว่าพี่เดชารู้เปล่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมส่งคนไปกระทืบแล้วทนายเดชาตอบว่าเข้าใจเข้าใจสสเต้พูดต่อว่าพี่เดชาเข้าใจเปล่านิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะทนายเดชาตอบว่าเข้าใจเข้าใจสสเต้พูดต่อว่าแล้วพี่เดชาจะหยุดปะล่ะถ้าพี่เดชาสัญญากับผมว่าจะหยุดผมก็จะไม่ทำอะไรพี่ทนายเดชาตอบว่าก็ให้ความรู้ทางกฎหมายไม่ได้เหรอหรือยังไงสสเต้ตอบว่าคณะตลกมันเหมาะสมไหมผมเตือนพี่นะผมเตือนพี่นะทนายเดชาพูดต่อว่าพวกตั้มรณรงค์รัชพลต้องไปเตือนเขาไหมเนี่ยสสเต้ตอบว่าผมเตือนหมดทุกคนผมเตือนเป็นครั้งสุดท้ายทนายเดชาพูดว่าอืมสสเต้พูดต่อว่าคือผมจะใช้วิธีนอกระบบผมพูดตรงๆนะทนายเดชาพูดว่าครับสสเต้พูดต่อว่าเออถ้าอยากลองก็เจอกันทนายเดชาพูดว่าอืมสสเต้พูดว่าถ้าคิดว่าแน่นะ ทนายเดชาพูดว่าอืมสสเต้พูดต่อว่าให้หยุดทุกคนเพราะไม่งั้นผมจัดการหมดทุกคนจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ